สวัสดีครับ สวัสดีกับเช้าวันศุกร์ที่ 12 นะครับ เดือนมกราคม 2567 นะครับ คลิปนี้ออกวันที่ 12 นะครับ วันศุกร์ก็ต่อกัน วันนี้ผมมีพระเนื้อว่านนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี 97 นะครับ พิมพ์ใหญ่พิมพ์ A พิมพ์เล็ก พิมพ์ชลูด พิมพ์พระรอด นี่เนื้อว่านเนื้อสบู่เลือดมาแบ่งปัน <laughs> ดูอะไรนะครับ ในราคา 500 บาทนะครับ แบ่งปันกันแบบบ้านๆนะครับ ก็เอาตามภาพนะครับ ปิดตามรายการเหมือนเดิม มีแค่ 25 รายการนะครับ เริ่มเลยนะ ไม่เสียเวลานะครับ รายการที่ 1 นะครับ นี่ เป็นพิมพ์ A นะครับ นี่พิมพ์กรรมการนะครับ ตัวนี้ทาทอง นี่ เป็นเนื้อว่านนะครับ นี่พิมพ์กรรมการนะครับ ทาทอง นี่ แห้งๆอย่างนี้เลยนะครับ เนื้อว่านก็จะแห้งๆ นี่เลยนะครับ พิมพ์กรรมการ พิมพ์ A ทาทอง <coughs> นี่เลย เนื้อว่านนะครับ นี่แห้งๆเนียนๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ทาทองนะครับ นี่ เห็นไหมพิมพ์กรรมการนะครับ ก็จะทาทองนะครับ พิมพ์กรรมการ นี่รายการที่ 1 นะครับ ปิดตามภาพนะครับ แบ่งปันกัน 500 บาท มีโอน มีปลายทางนะครับ เอาตามความชอบเลย <coughs> รายการที่ 2 นี่เป็นสบู่เลือดนะครับ พิมพ์ A หลายจุด นี่ หูขีดนิดนึง เป็นสบู่เลือด เนื้อสบู่เลือดนะครับ นี่ แดงๆเลยนะครับ นี่เลยสวยๆนะครับ เนียนกิฟ เนียนกิฟนะครับ สวยมาก ต้องมีรูนะครับ ต้องมีรู นี่เลย รายการที่ 2 นะครับ สบู่เลือดนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ ปี 97 นี่พระนิรันตรายนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย นี่ครอบจักรวาลเลยนะครับ มีไว้ไม่ตายโหงนะครับ ไม่ได้ว่าใครนะครับ นี่คือตามที่เขาพูดกันมา เนื้อสบู่เลือดครับ หมายเลข 2 นะครับ รายการที่ 2 รายการที่ 3 ครับ นี่พิมพ์ A พิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ดูดิ หน้านี่มีเส้นมีอะไรเรียบร้อยนะครับ ดูดิ นี่ ดูที่เนื้อนะครับ ความแห้งของว่านนะครับ นี่ เนื้อว่านนะครับ เป็นเนื้อว่านสวยๆนะครับ นี่แบ่งปันกัน นี่เลย ในราคา 500 บาทนะครับ 500 บาท พิมพ์ใหญ่นะครับ รายการที่ 3 ครับ รายการที่4ครับนี่ หลายจุดนะครับหลายจุด นี่เป็นเนื้อว่านนะครับดูว่านก็จะแห้งๆอย่างนี้นะครับ นี่ สวยงามมากครับ รายการที่4ครับ รายการที่5ครับนี่ เป็นเนื้อว่านแห้งๆอย่างนี้นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนี่ พิมพ์ A นะครับพิมพ์ใหญ่เลยนะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์ A นะครับนี่เป็นเนื้อว่านนะครับเป็นเนื้อว่าน มีรูเจาะนะครับดูงัดขึ้นนะครับต้องมีรูนะครับ นี่เนื้อว่านนะครับนี่แห้งๆนะครับ นี่เลย รายการที่4ครับเฮ้ยไม่ใช่รายการที่5ครับรายการที่5ปิดตามรายการนะครับปิดตามรายการ ก็ปิดตามรายการนะครับปิดตามรายการนะครับเอาให้ตรงนะครับแบ่งปันกันบ้านๆนะครับเอื้อมถึงทุกท่าน500 บาทแค่นั้นเองนะครับนี่มีโอนมีปลายทางนะครับนี่เตรียมชื่อที่อยู่ให้พร้อมเลยนะครับโทรมาบอกผม รอรับได้เลยนะครับหรือว่าจะโอนก็ได้นะครับนี่ บางคนไม่สะดวกนะครับก็คือโอนไว้ก็คือไม่ได้รอรับไงเดี๋ยวไปรษณีย์ก็ไปส่งแล้วก็ฝากไว้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย คือไปทำงานอย่างเงี้ยก็โอนได้นะครับนี่ บางท่านก็คือรออยู่แล้วบ้านไม่ได้ไปไหนอะไรเงี้ยก็ไปทางได้ครับไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหานะครับนี่กับไปรษณีย์นะครับของผมคือไปรษณีย์ นี่ รายการที่5นะครับ นี่แห้งๆอย่างนี้เลย รายการที่6ครับ นี่ ว่านเขาจะแห้งๆนะครับ หลายจุดนะครับ ว่านเขาจะแห้งๆสวยๆ แบ่งปันกันแบ่งปันกันนี่เลยนะครับ รายการที่6ครับ เอาตามภาพนะครับเอาตามภาพเลยนะครับบอกรายการให้ถูกจะได้ตามภาพเลยนะครับตรงปกแน่นอน นี่ว่านแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับ หลายจุดนะครับ รายการที่7ครับ รายการที่7นะจะมีเม็ดแร่ทุกองค์อันนี้เป็น เห็นเจ้าของเขาในหัวเขาว่านะครับเป็นชุดที่แบบว่า ก็คือแบบ ไม่ค่อยสวยอ่ะก็คือถ้าเขาคัดไว้อะครับแล้วก็ พอปั๊มออกมาแล้วบางทีติดชัดมั่งไม่ชัดมันก็สวยอะไรอย่างนี้นะครับ แต่สร้างในวาระเดียวกันนะครับ ปี05นะครับสร้างในวาระเดียว ปี97นะครับสร้างในวาระเดียวกันนะครับนี่ วาระเดียวกันเพราะว่าเป็นเนื้อว่านอะเนาะบางทีกดชัดมั่งไม่ชัดมั่งนะครับนี่ ก็พวกกรรมการพวกอะไรนะว่าเขาก็จะคัดออกแล้วก็เก็บไว้นะครับเก็บไว้กันนี่ก็เลยเอามาแบ่งปันนะครับนี่เป็นตั้งแต่สมัยปู่เขาอะ ปู่เขานะครับ97นะครับ บ้านอยู่หน้าวัดนะครับข้างหน้ารางรถไฟนะครับเห็นแกบอกนะ บ้านอยู่หน้าวัดเลยนี่เลยนะครับ <coughs> ก็จริงๆนะ ก็ตามที่ท่านเล่ามานะครับเราก็เล่าสู่กันฟังนะครับเป็นเนื้อว่านปี97นะครับที่สร้างในสมัยปี97นะครับ ก็กดพิมพ์ชัดมั่งไม่ชัดมั่งอะไรไม่ชัดก็คัดไว้คัดไว้คัดไว้แยกไว้นะครับที่ว่าคือพูดว่าไม่ค่อยสวยอะพูดง่ายๆนี่ที่ว่าไม่ค่อยสวยนะครับแต่เป็นว่านปี97นะครับนี่ก็แบ่งปันกันแบบบ้านๆเลยในราคา500 บาทนะครับ นี่ รายการที่7นะครับ รายการที่8ครับ นี่เลย นี่ ก็แบ่งปันกันไปนะครับเก็บกันไว้ อันนี้ก็ไปถามหากันรุ่นคุณปู่ครับเพื่อนๆของท่านนะครับที่อยู่ในคณะกรรมการเขาก็ ไปถามกันก็มีก็เอามาแบ่งปันมาผมก็แบ่งปันไปเยอะแล้วนะครับแต่เป็นผ้าที่สร้างในปีวาระ97นะครับแต่เป็น ผ้าที่แบบว่าไม่ค่อยสวยที่เขาคัดเก็บไว้นะครับที่แบบแยกไว้แต่อยู่ในวาระเดียวกันนะครับนี่อาจารย์ ทิมปลุกเสกนะครับ ในวาระเดียวกัน รายการที่8ครับ รายการที่9ครับ นี่โอ้ตัวนี้หูขีดหูขีดหัวขีด นี่ตัวนี้เส้นคอ4เส้นนะครับเห็นไหมครับคมสวยงามมากนะครับนี่ ครับผม ดูว่านนี่ครับความแห้งของเก่านี่ถึงได้การเลยนะครับถึงยุคได้ใจ นี่ ท่านเพิ่งพูดเนี่ยเพิ่งโทรมาคุยให้ฟังนะครับว่าเป็นพระที่แบบว่า เขาคัดไว้พระไม่ค่อยสวยนะครับก็คือพิมพ์แล้วกดชัดมั่งไม่ชัดมั่งอะไรอย่างเงี้ย ติดมั่งไม่ติดมั่งอะไรเขาก็คัดไว้แยกไว้นะครับแยกไว้แยกไว้ไอ้องค์ที่สวยๆก็ประธาน เขาก็เอาไปแบ่งปันกันนะครับผมที่ไม่สวยก็เก็บไว้ก็ คณะกรรมการหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็แบ่งๆกันนะครับเก็บไว้ ส่วนมากเขาไม่เอาแล้วครับก็มีแต่คนรอบวัดแหละครับนี่ ได้เยอะ คือคนที่กดอะ ที่ร่วมกันกดนะครับได้เยอะเห็นเขาว่านะ มีเยอะก็เก็บไว้นะครับเพราะว่าเป็นพระที่กดมือนะครับแล้วก็เอาไม้แทงแล้วก็งัดขึ้นธรรมดาอยู่แล้วนะครับต้องมีสวยมั่งไม่สวยมั่งก็คัดกัน รายการที่9นะครับ <coughs> เราก็เอามาแบ่งปันนะครับที่เป็น เอื้อมถึงดีกว่าบ้านๆกันเอื้อมถึงดีกว่า ใน รายการที่10ครับผม ดูได้นะครับดูได้จากว่านนะครับว่าความแห้งความเก่านะครับนี่เขาจะงัดขึ้นเพราะว่ากดมือนะครับกดทีละองค์ทีละองค์นะครับ นี่เลยนะครับ แห้งๆนะครับสวยๆเลย รายการที่10ครับผม รายการที่11ครับ นี่ว่านแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่มีผงแร่ด้วยนะครับด้านหลังนะครับแบ่งปันกัน500 บาททุกรายการนะครับเป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับในวัดช้างให้ปัตตานี97นะครับเป็นเนื้อว่านนะครับผม นี่ นะครับพิมพ์ทรงได้สวยงามนะครับว่านแห้งนะครับผม นี่ <coughs> เป็นพระที่สร้างในวาระเดียวกันนะครับแต่เขาคัดออกนะครับคัดเอาที่แบบชัดๆสวยๆเอามาพวกนายพลนายพันเขานะครับนี่ แล้วก็พระที่ว่าคัดแล้วไม่ค่อยสวยแต่ปลุกเสกวาระเดียวกันครับอยู่ในวาระเดียวกันนะครับนี่ก็แบ่งชาวบ้านเขาก็แบ่งปันกันนะครับผู้ที่ไปร่วมงาน ก็แบ่งปันกัน ส่วนมากจะเป็นคนที่เป็นคณะกรรมการนะครับที่อยู่รอบๆวัดจะได้เยอะนะครับเห็นท่านบอกมานะจะเก็บไว้กันเยอะครับผม นี่ รายการที่12ครับ รายการที่13นะครับ นี่หูขีดนะครับหูขีด นี่ ดูนะครับเนื้อแห้งๆนะครับสวยๆนะครับ นี่ รายการที่13นะครับรายการที่13มีไม่เยอะนะครับมีแค่25รายการนะครับก็แบ่งปันกัน รายการที่14ครับ แห้งๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับดูนะครับว่านเก่าว่านแห้งว่านสวยนะครับ97นะครับนี่ปี97นี่วาระเดียวกันนะครับนี่เป็นผ้าที่เขาแยกออกนะครับแยกออกนะครับคือไม่ค่อยสวยนะครับไม่ค่อยชัดไม่ค่อยคมอะไรอย่างเงี้ย นี่ไอ้พวกที่สวยๆเนี่ยนายใหญ่เขาก็จัดการหมดแล้วครับเพราะว่าเป็นรู้สึกว่าจะเป็นนายตำรวจใหญ่นะที่สร้างนะนี่ครับผม แจกนี่แต่ดูว่าว่านครับได้ยุคถึงยุคถึงกันเลยสวยครับผมนี่ เอื้อมถึงครับในราคา500บาทนี่แบ่งปันกันนะครับแบ่งปันกันอ่ะ รายการที่14ครับ รายการที่15ครับ นี่ เห็นไหมครับนี่ความแห้งความเก่านะครับของว่าน รายการที่15ครับ เอาตามภาพนะครับปิดตามภาพจะได้ตรงปกนะครับ รายการที่16ครับนี่ พิมพ์ B มีพิมพ์ A พิมพ์ B นะครับเขาก็จะแยกออกนะครับ <coughs> พิมพ์ใหญ่แต่ผมไม่ค่อยรู้นะครับดูแต่ว่าเนื้อว่านแห้งเก่านะครับก็ไปแยกกันเอาเองนะครับนี่เนื้อว่านแห้งเก่า สวยครับผม มีเม็ดแร่ด้วยชัดเจนแร่เยอะมากนะครับตัวนี้ นี่นะครับรายการที่16นะครับนี่แห้งๆอย่างนี้นะครับเก่าๆนะครับเป็นเนื้อว่าน รายการที่17ครับ เป็นพิมพ์ชลูดนะครับเป็นพิมพ์ชลูดนี่ สวยงามนะครับไข่ขึ้นเลยนะครับขาวๆขึ้น นี่เป็นพิมพ์ชลูดนะครับ นี่ ความแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับ เป็นพิมพ์ชลูด รายการที่17ครับ รายการที่18ครับนี่เป็นพิมพ์ชลูดนะครับ นี่ แห้งๆอย่างนี้เลยนะครับไข่ขึ้นขาวๆแดงๆนี่คุมนะครับ นี่เลยบ้านๆนะครับบ้านๆนี่ ได้ของดีๆครับแบ่งปันกันว่าแห้งๆเนื้อชะลูดนะครับรายการที่18ทุกรายการนะครับ500บาทนะครับนี่ รายการที่19ก็พิมพ์ชะลูดนะครับ นี่ พิมพ์ชะลูดนะครับ รายการที่19ครับผม นี่เบอร์โทรครับไกดีไลน์นะครับแบ่งปันกันแบบบ้านๆนะครับเป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี97นะครับปี97นี่พิมพ์ชะลูดนะครับ เนื้อแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ แห้งๆเก่าๆอย่างนี้ครับ <coughs> เป็นพระที่เขาคัดแยกไว้นะครับนี่สร้างในวาระปี97คือไม่ค่อยสวยอะไรอย่างเงี้ยคณะกรรมการเขาก็มาแบ่งปันนะครับที่อยู่รอบๆวัดนะครับ คือพูดง่ายๆพนักงานที่กดและกรรมการทั้งนั้นแหละครับเป็นคนกดนะครับนี่ เนนมั่งอะไรมั่งนะครับพระมั่งอะไรเงี้ยกดไม่สวยก็แยกคัดไว้แล้วก็ปลุกเสกในวาระเดียวกันครับสร้างในวาระเดียวกัน <coughs> พวกที่สวยๆก็ นายใหญ่เขาก็เอามาแบ่งปันกันนะครับ นี่ตามที่ท่านว่ามาก็ลองดูครับเนื้อว่านก็แห้งเก่าสวยนะครับลองดูตามภาพเลยนี่พิมพ์ชะลูดนะครับรายการที่20แล้วก็เอามาแบ่งปันกันในราคา500บาทเอื้อมถึงกันบ้านๆนี่ รายการที่21เป็นพระรอดนะครับนี่ บัวติดมากคมมากนะครับ เป็นพระรอดนะครับ รายการที่21นะครับเป็นพิมพ์พระรอด22ก็เป็นพิมพ์พระรอดนะครับนี่ดูเนื้อว่านนะครับแห้งๆอย่างนี้เลย <coughs> นี่เป็นพิมพ์พระรอดรายการที่22นะครับ22 23ครับเป็นสบู่เลือดพิมพ์พระรอดนะครับโอ้โหสวยงามมาก เป็นสบู่เลือดนะครับแต่เป็นพิมพ์พระรอดนะครับผม นี่แบ่งปันนะครับแบ่งปันกัน สบู่เลือดนะครับหายากนะครับผมเพิ่งเคยเจอพระรอดสบู่เลือดองค์เดียวเลย นี่ ว่านปี 97 เป็นสบู่เลือดนะครับในราคา500 บาทแบ่งปันกันทุกท่านนะครับเอื้อมถึงทุกคนนี่รายการที่23นี่เบอร์โทรนะครับ ID ไลน์เพื่อนๆดูภาพเพิ่มเติมนี่ทักกันได้เลย24เป็นพิมพ์พระรอดนะครับตัวนี้นี่เลย ว่านแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่24ครับ 25ครับรายการสุดท้ายนะครับมี25รายการนะครับ นี่ เห็นไหมมีกระเทาะนะครับว่านนี่ เก่ามากแล้วครับเก่าแห้งนะครับนี่ นี่เลย รายการที่25ครับ <coughs> รายการละ500 บาทนะครับหมดครับผมมีเนื้อว่าน มี25รายการนะครับ แล้วก็นี่มี <coughs> นี่ เป็นพระบูชานะครับหลวงปู่ทวด นี่ วัดช้างให้นะครับ2505นี่พศนะครับที่สร้างนะครับเป็น พระบูชานะครับนี่ คมมากนะครับนี่ ท่านมีมาให้องค์หนึ่งนะครับก็ เอามาลองดูนะครับเผื่อใครจะขาดไว้ที่หิ้งพระนะครับจะไปบูชาหน้าตัก4 นิ้วนะครับเนื้อสวยงามมากนะครับนี่ ยินไทยแบ่งปันกัน 4,000 บาทนะครับนิ้วละพัน นิ้วละพัน 4,000 บาทนะครับนี่ดูเนื้อนะครับดูวันนะ นี่หลวงปู่ทวดนะครับ นี่เลย ครับผมคลิปนี้มีแค่นี้นะครับนี่แบ่งปันกัน 4,000 บาทหน้าตัก4 นิ้วนะครับนี่พระบูชา นี่ส่วนหลวงปู่ทวดก็คือ500 บาททุกรายการครับ ขอบคุณครับ